มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทำเอาแฟนๆฮือฮากันหนักมากนะคะ เมื่อเบลล่าราณีนางเอกสาวสุดฮอต ออกมาเปิดใจถึงทริปพักผ่อนที่ยุโรปสุดสวีทกับไฮโซหนุ่มวินชวิน หลังจากมีภาพหลุดฝ่ายชายได้ลุคใหม่ ไว้หนวดไว้เคราสุดกร้าวใจเลยค่ะ ซึ่งเบลล่าเองเผยว่าไม่ติดใจอะไร ถือเป็นการเปลี่ยนลุคที่เคยมีมาอยู่แล้ว แค่แอบทักไปบ้างเล็กน้อย ส่วนภาพบิกินี่อวดหุ่นแซ่บที่นานๆจะเห็นนั้นเจ้าตัวยืนยันว่าอายุขนาดนี้แล้ว สามสิบห้า ปี ไม่ต้องถึงขั้นขออนุญาต เพียงแค่บอกกล่าวฝ่ายชายก็ไม่ว่าอะไรกับความแซ่บครั้งนี้ค่ะ นอกจากนี้เบลล่ายังเผยถึงการกลับมารับงานอีเวนต์ได้รัวๆเหมือนเดิม แล้วก็เล่าถึงทริปยุโรปที่เน้นที่จะพักผ่อนออกกำลังกายกินเที่ยว ไม่ได้พกเงิน ห้า บาทเหมือนตอนอยู่ไทย แต่ว่าพกบัตรไปใช้แทน และยังได้เจอแฟนๆชาวไทยในต่างแดนที่เข้ามาทักทายอย่างเป็นกันเองอีกด้วยนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพที่หลายครอบครัว คนบันเทิงต้องเผชิญข่าวเศร้าเบลล่าเองก็ยอมรับว่าได้คุยกับคุณแม่ปราณีวัย ห้าสิบเจ็ด ปี ถึงการดูแลตัวเองมากขึ้น ทำให้ปล่อยวางแล้วก็เข้าใจชีวิตมากขึ้น พร้อมแสดงความเสียใจกับทุกครอบครัวที่ต้องสูญเสียด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ